สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมาแข่งหนึ่งหนึ่งกับมาร์คแลนด์ด้วย challenge ต้องเล่นปืนเหมือนกัน ผู้แพ้ก็สามารถเลือกปืนได้ตามที่ต้องการนะฮะ แต่ว่าอีกคนก็ต้องเล่นปืนเหมือนกันตามผู้แพ้ที่ได้เลือกไว้ และแน่นอนรางวัลของผู้ชนะก็จะได้ หมื่น เพชรนะฮะทุกคนบอกเลยว่าการเดิมพันสูงๆแบบนี้ พวกเราสาวแก๊ง x9 ไม่พลาดแน่นอนนะฮะทุกคนก่อนจะไปดูคลิปสนุกๆฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนไปเราไปรับชมกันเลยนะครับ อ่ะพี่ให้เลือกก่อนว่าจะเล่นปืนอะไร
ฟาร์มาสแล้วกันตาแรกอยากเล่นฟาร์มาสว่ะ
ฟา ฟาร์มาสโอ้โหปืนกำกาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคอย่างน้อยก็ซื้อไอวอลทันแล้วเว้ย
โอ้โห กลัวแพ้หรือเปล่ากลัวแพ้หรือเปล่า
ไม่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 มีคำว่ากลัวแพ้คนที่จะแพ้หนึ่งหมื่นเพชรอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ
โอ้โหรู้สึกว่าวันนี้
เอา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 
น่าจะมีตังค์เล่นชุดใหม่เอ้ย
เอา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  เอาดิเฮ้ยมีชุดเดียวกันนี่ว่าชุด Attack All Round เชียร์เอาเลือกเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิน้องเอาดิน้องเอาดิน้อง
ปีอะเนาะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาดิน้องหนึ่งหมื่นเพชรเลยนะน้อง เก่าเปล่าแค่นั้นแหละพี่ถาม
วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อเสียเพชรอยู่แล้ว
มาดิจริงเหรอโอ้โหทางไอวอดูดิกวนตีนครับ เอ้ยนี่ไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ อะไรวะ
เป็นไง จับกระเป๋าตังไว้รอเลยนะครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครจะได้ตังค์
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ตังค์นี่เพชรอืมเป็นไร
อะไรอ่ะ งั้นตานี้เล่นอันนี้แล้วกันรีเสิร์ชพอดีว่าตังค์ไม่ค่อยมีอ่ะ
เดเซิร์ต เย็ดเย็ดเค จนออนไลน์ว่ะ
เออ
Desert นี้เราต้องเล่นไฮไลท์นะครับคุณดูเราไม่จำเป็นต้องอัดหัวอย่างเดียวนะครับเรา
ยิงตัวก็ได้ใช่ไหม
เน้นตัวก็ได้นะครับไม่เน้นไฮไลท์นะครับเฮ้ยเกือบตายแม่งเฮ้ย
ต่อให้ยิงตัวได้ผมก็จะยิงหัวอยู่ดีอ่ะ
เย็ดเอาเลือกจาดเอาเลือกจาดใช่พี่ก็จะยิงหัวนัดเดียวจอดอะแค่นั้นแหละ
<laughs> ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮสายไฮไลท์เขาชอบโดดกันเนี่ยโดดไปนี่โดดแล้วยิง
นี่ไง
โอ้โหแม่งเอ้ยเชี่ยไม่น่าเลยอ่ะ
หนึ่งเท่าแล้วนะง่ายเกินไปปะ
<laughs> พี่ไม่น่าเล่นเลยเห็นสายไฮไลท์เขาชอบโดดยิงอะครับคนดูโดดแบบโดดเฉยๆนี่แหละแล้วก็ยิงหัว ไม่น่าทำเลยสกอร์หนึ่งไปแล้วเอา
ทำไม่ได้ก็อย่าหาทำนะครับ
อ่าเอาระเบิดรอบนี้เอาระเบิด
โอ้ยเล่นระเบิดเลยเหรอ
มาดิ เออใช่ไม่ห้ามเล่นปืนเลยเอาระเบิดอย่างเดียว
ตายแล้วตายแล้ว
อ่า มาดิ step ใครจะดีกว่ากันล่ะใช้ระเบิดอ่ะเออฝากกดไลค์เลยนะครับคุณดูเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กับ หนึ่งหมื่น เพชรของพี่นะครับเข้าใจบอ
โอ้โหคิดว่าจะได้เหรอ
โอ้โหธรรมดาครับน้องแบบว่าท้ายสมุดอ่ะมันเขียนว่าชื่อพี่ที่เป็นผู้ชนะอ่ะเข้าใจเปล่า
โอ้ โหมั่นใจเกิน
อุ้ย
เอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิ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 
ย มาดิออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
ออกมาตั้งนานแล้วเนี่ยมาดิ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 
นี่ เฮ้ยเฮ้ย
โดนนะฮะเขาเรียกว่า มาดิมาดิเขาใช้ระเบิดแบบ
เฮ้ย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 
เขาใช้เป็นเว้ยเขาใช้เป็นเว้ยไม่ใช่มาใช้แบบนั้นน่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
เลือดจะหมดแล้วจ้า
เอาดิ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 ใช้เป็น
โอ้ อะไรวะโอ้โหอะไรเนี่ยพี่เล่นเลยเนี่ยระเบิด
ธรรมดา ธรรมดา
ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม step ระเบิดอะแค่แบบไม่ต้องเคลี้ยงเยอะเอาน้อยๆพอ
มาขอระเบิดแก้ตัวอีกรอบมา
อ่าได้แบบนี้ละของชอบเลยใช่ไหมคุณดูใช่ใช่ อืมโอเคครับใช่ก็ใช่แก้มือได้อะเปล่า
เฮ้ยผมไม่ดันด้วยเอาดิ
สี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาเอาพี่ดันนะดิ
อยากฆ่าผมก็มาเองนะวิ่งมาเองนะ
มาเลยดิ มาแล้วดิมาแล้วดิตุ้ม ตุ้มโดน้โดนโดนโดนแน่นอนโดนแน่นอนแบบนี้โดนโดน
โอ ย โอ้ยอะไรวะ โอ้ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วระเบิดแพ้อย่างเดียวเลย
นี่นี่นี่คนมันฉลาดโห เอาดิปืนอะไรต่อไป
ปืนอันเนี้ยที่มันห้าร้อยบาทอะ ยู เอส พี สองอะปืนพกคู่อะ
อ๋อโอเคแหมปืนเดือดๆไม่เล่นมาสรรหาเล่นปืนแบบกำกาว่ะ
<laughs> ลองเชิงไงลองเชิง
มาเดมาเดได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะได้หมด นี่เราจะยิงหัวนะครับคุณดูรอบเนี้ย มาเด เอามาเดเร็วเร็ว
โผล่มาเท่ากับตาย
เอาโดนหัวเปิดเปิดเซิร์ฟไปหนึ่งทีเอาโอ้ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ย โดนหัวไปเม็ดนึง นี่โดนหัวไปอีกสองเม็ด
เชี่ยเกือบตาย
เจ็บนะเจ็บนะ
มาดิมาดิมาดิเอาฮีมาดิมาดิมาดิถึงจะเจ็บแต่ก็ไหวอะครับน้องธรรมดา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไอ้บอ
มาเดมาเดถ้าเอาชีวิตได้อะมาเด เอาได้เปล่าเอาได้เปล่าเอาได้เปล่ารออะไรอะรออะไรอะ มาเด อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเชี่ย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 เหรอเวทคนมีแฟนว่ะ
พี่เมื่อกี้แฟนโทรมา มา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 
หุยเชี่ย เอ้ยนี่เอาเป็นไงเป็นไงครับ
โอ้ย เลยว่ายิงไม่โดนเลยอ่ะ
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเมื่อกี้ยิงโดนหัวนะ มาดิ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 
โอ้ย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  เฮ้ยเกือบตาย
ใจเอ้า
ปัญญาแป๊บ
จอยบอกไม่ได้ครับคุณดูรีบเกินไปเมื่อกี้ โหเสียดายว่ะ
อะไรอะไรจะเหลี่ยมเหรอ
โอ้เอาไม่ได้เหลี่ยมนะอันนี้คือแบบ skill มีไซส์นะครับ
อ่า
ใครว่าเหลี่ยม
โอเค
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงการตั้งไอบอลนี่สุดยอดเลย
นะ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ขึ้นไปทำอะไรจ๊ะ
นี่อ้าวขึ้นมาให้ตอบคำถามไงเฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยหมดแม็กเลยไม่โดนหาอะไรเลย เอ้ยเอาดิยิงหัว
โอ้ย ตายอีกแล้วเหรอวะ
เป็นไงคนดูเป็นไงยิงหัว เหมือนไม่เคยยิงอ่ะ
หนึ่งต่อสี่แล้วอะไรวะ
เอาว่าเอาว่ายังไงจะเอาระเบิดอีกไหม
ไม่เอาละแม่งแพ้อย่างเดียวเลย
ปืนลายปืนลายปืนลาย
เอ็ม พี ไฟว์ ไป
ไฟอ๋อปืนลูดโอเคได้ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้เวลาพลิกเกมแล้วกลายเป็นเจ็ดต่อสี่
เย็ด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 ขึ้นมาก็ตาย อุ้ยเชี่ยไม่โดนหัว
โอ้ยเอ้ยอ๋ออยู่นี่เหรอ
ไม่โดนหัวครับ โอ้โหไม่โดนหาอะไรเลยครับดอกนี้จุกซ้ายจุกขวาไปหนึ่งที อ่าเจอเจอรอบนี้เจาะไอวอลไป
นี่ไง
มา
โผล่มาตาย
ไม่ไม่โผล่มาไม่โผล่ไปดิ ไม่โผล่ดิประเด็นอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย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 โดนหัวนะ
เฮ้ยเชียไม่โดนเฮ้ยทำไมมันโดนหัวยากทำไมมันโดนหัวยากจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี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 ยเกือบตาย
<laughs> อยากให้เจาะก็จะเจาะ
ไม่เพิ่มเลือดไม่เพิ่มเลือดอดีตประเด็นน่ะไม่เพิ่มเลือดอดีตประเด็นน่ะคนมันตึง
มาดิโผล่มาดิ
โอ้โหเชี่ยเกือบตายเกือบตายแต่ยังไหวแต่ยังไหวไม่แต่ยังไหวเอาดิมาดิมาได้อะมาดิ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ ฮึบอ่า มาแล้วต้อง
<laughs>
ฮึบ ฮึบเอ้
เฮ้ย เอาไปไหนแล้ววะ
ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมาดิเจอเหลี่ยมไปเป็นไงเจอแล้วเจอแล้วเอาโอ้โหโดนหัวไปหนึ่งเม็ดเป็นไง
โผล่มาเอ้ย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  ปัญญาก่อน เอ้ย อะไรอ่ะ
อ่า เอาอันนี้อันนี้ไม่นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะดึกพัด
กำลังพันยา ว้าว
เชี่ยไม่โดนหัวได้ไงอ่ะคุณดูเกิดปุยมุย เฮ้ยเชี่ย
นี่ไงโดนหัวไปเม็ดนึง
อืมเม็ดเดียวเม็ดเดียวไม่ทำให้ตายหรอก
นี่ไง
ตายเฉยวะ <laughs> เอา
<laughs>
snipe ละกัน เอ ดับเบิลยู อ่ะ เอ ดับเบิลยู
ได
เอ ดับเบิลยูอ่า
้
เอ ดับเบิลยู นะอ่าคราวนี้ก็ถึงเข้า
เดี๋ยวจับตัวในโชว์
โอ้สับ snipe สับโดนหรือเปล่าอ่ะสับเร็วอยู่แต่ไม่โดนน่ะก็ไม่เอานะ
<laughs> อุ๊ย อ่าเดี๋ยวรอดู
อ่ารอดูอยู่แล้ว
อยู่ไหนวะ
ในใจเสมอละเอาตรงเงียบๆครับมือ snipe ใครจะบอกตำแหน่งแล้วเว้ย
อ่าเล่นเงียบเหรอเอ้ยเจอแล้ว
เออ อาฮ่า อาฮ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยแลกกันไปดิเอาดิ
นี่ไง แลกกันไปเออ ว้าวเอ้าอะไรอ่ะ
ยาฮู
เอาเจาะได้ไงอ่ะ
snipe แบบเคลือบคริปโตเนียม
เออ มาขอแก้ตัวแล้วกันสไนอีกรอบไป
อ่าได้ได้ เราเป็นมือ snipe เราต้องเงียบๆนะครับคุณดูเราจะไม่ภูมิผาม เราต้องเงียบๆไว้ ฮึบ อ่าเจอแล้วให้ผู้ต่อสู้
อยู่ไหนอ่ะยังไม่เจอเลย
ให้ผู้ต่อสู้หวั่นนะครับคุณดู อี
เอ้ย
หลอกโดนหลอกโดนหลอกไปดิ โดนหลอกไปดิ โดนหลอกไปอุ้ยเชี่ยไปโดน เอาระยะใส่กันเหรอเอาระยะใส่กันอุ้ยเอา
นี่ไงหัวแตกเป็นไง้ล่ะเป็นไง้ล่ะ
โอ ยเอ ยโอ้โห
เป็นไงล่ะ
นิดเดียวอ่ะเชี่ยโดน
มือสไนของจริง
ยิงพลาดเยอะเลยครับคุณดูอ่ะคราวนี้เอาปืนชาร์จ เล่นเป็นไหมปืนชาร์จน่ะให้สอนเปล่า
โอ้โห ไม่จำเป็นครับ
เจ็ดเอาเรื่องว่ะ
เอ้ย
นี่มาไงเป็นไง เอาเจ็บแล้วดิ
โอ้ย แรงอ่ะ แรงเกินแรงเกิน
เอ้ยเอาดิเอาดิ
เอ้าเฮ้ย มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอาดิ เอาดิ อ่า
มาตอนไหนอ่ะ
เอามาตอนที่
โอ้
น้องไม่รู้ยังไงครับอืม
โอ้โหจะแพ้แล้วอะไรวะเล่นปืนอะไรอยู่นะลูกซองแล้วกันตอนนี้ซองควงเลย็
เจ ดจะขอแก้เกมแก้ได้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวรอดู
พี่ว่าพี่ต้องปิดสกอร์แล้วครับคนดูสกอร์มันมาเยอะเกินไปละเฮ้ยมาตรงลงรถดิมาดิ มาดิ
อ่าโอเค
เราต้องได้เล่นไฮไลท์แล้วดูทรงนะครับคนดูถ้าว่าเราอยากคิวนะครับเราอยากปิดเกมเราต้องเล่นไฮไลท์ลูกเดียวโดดยิงโดดยิงไปหนึ่งทีเป็นไงโดดได้วอ
อยู่ไหนอ่ะโผล่มาดิโผล่มาดิ
นี่ไง
อ่าเล่นไกลเลย
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ตรงเนี้ยเห็นเปล่าฮึบนี่โผล่ไปหนึ่งทีปั๊บปิดไอวอลไปหนึ่งทีโดดสับยิง เอ๊บอยู่ตรงไหน มาทางซ้ายแน่นอนอยู่ทางอุ้ยทางขวาโอ้โหใจเอเลยเมื่อกี้ตกกระจุยหมดเลย
เฮ้ย <laughs>
ปัง เกือบล่วงนะฮะ ปัง
ไหนวะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้ไอวอลไปหนึ่งที
เว้ย ยิงยิงล้มเฉย
โอ้ เชี่ย นี่อัดตัวก่อนไปหนึ่งทีครับ นี่อุ้ยโดนหัวแต่ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย เอ้
เอ้ย
ยปิดสกอร์
เอ้
เอาวะ
ยอะไรวะ
เอาวะ
โอ้โหแพ้
เห็นไหม นอนตรงกองเงินน่ะเห็นไหม กองเงินนี่ก็คือหนึ่งหมื่นเพชรนะครับน้องๆ เป็นไง
อะไรวะโอ้แพ้เฉยอุตส่าห์จะมาเอาเพชร
เอาเพชรหรือเสียเพชรกันแน่เอาทีเอาจริงๆถามจริงถามจริงไหนไหนเพชรพี่อ่ะเอามาด่วนๆตอนนี้พี่มี ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับคุณดู
มาเลยผมรีบเติมให้เลยพี่ตามตาม
อ่ะ รอด้วยกันนะครับคุณดูเป็นสักขีพยานด้วยกันเอ้ยเป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับ
อ่า เดี๋ยวเติมให้เลยตอนนี้เลยมาด่วนๆเลย
โอ้เอาว่ะได้จริงว่ะไม่เหลี่ยมว่ะ
อ่าพี่รอประมาณสิบวินะพี่
อ่าได้
อ่าพี่นับเลขรอเลย นับถอยหลังรอเลยสิบวิ
อ่า <coughs> สิบ เก้า แปด เจ็ด
กำลังเติมพี่กำลังเติม
หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ข้ามุย
เมื่อกี้อะไรครับคุณดูพูดว่าอะไรขโมยเหรออ่าไอเด็กนี่มันเหลี่ยมแล้วครับโอ้เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวพี่ต้องไปตามแล้วนะครับคุณดูนะฮะก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปตามแล้วโอ้โหเหลี่ยมใส่กันเฉยว่ะแต่พี่นี่ไม่เคยเหลี่ยมนะครับ <laughs> แค่ขโมยเฉยๆเคยอยู่ <laughs> บ๊ายบายนะครับคุณดูไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
Why you always in a moment?